ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทหลายบัดนี้รายการไขปัญหาได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาบรรจบพบท่านอีกวาระหนึ่งการไขปัญหาก็คือการตอบธรรมะที่มีข้อข้องใจสงสัยซึ่งมีผู้ถามมาหรือผู้ปุชษาวิสัชนาตั้งปัญหาขึ้นถามกันเพื่อแทนญาติแทนโยมให้เข้าใจในธรรมะ ที่สลับซับซ้อนทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเรี่กว่าไขเหมือนไขกอกน้ําำไหลออกมาเป็นทิวแถวฉะนั้นวันนี้ในไขปัญหารวมกันสองรูปคือท่านพระครูปรัฐพนมสัจยานโนรองพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาธุระท่านพระครูครับมีปัญหาอะไรทั้งยังปกค้างอยู่ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมหรือมีผู้ซักไซต์ต่รมาก็นิมนได้เลยครับ จเจริญุกท่านสาธุชนผู้สนใจสอธรรมะปฏิบัติทั้งหลายการไขปัญหาในวันนี้ก็จะได้ไขต่อจากคราวที่แล้วคือมีโยมท่านหนึ่งถามมาจากต่างจังหวัดถามมาหลายข้อด้วยกันแล้วก็พระเดชกุณหลวงพ่อพระเทพิธิมณีพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาธุระก็ได้ตอบให้โยมฟังมาทุกวันศุกร์ แลวก็วันเสาร์เว้นวันศุกร์วันเส,สาร์ที่ไม่ตรงอที่ตรงกับวันพระก็มีรายการเทศปุจฉาวิสัชนาในเฉาพาะที่ไม่ตรงกับวันพระก็มีรายการไขปัญหาทุกทุกวันก็ได้ไขามาหลายวันแล้ววันนี้ก็ไขถึงข้อที่เก้าวันนี้ก็จะติดต่อข้อที่สิบดังนั้นท่านสาธุชนที่มีความสนใจใคร่ต่อธรรมปฏิบัติ ก็คงจะฟังต่อในการไขปัญหาต่อมาเรื่อยๆเพราะว่าเป็นปัญหาภาคปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนักปฏิบัติก็สนใจธรรมะภาคปฏิบัติถ้าธรรมะเป็นธรรมะเรื่องอื่นๆไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติก็ไม่สนใจ,จเเฉพาะ,ะเเฉพาะญาติยมที่ไม่ใช่นักปฏิบัติเมื่อฟัง ปัญหาหรือว่าฟังธรรมะภาคปฏิบัติก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจไม่ค่อยจะรู้เรื่องดังนั้นปัญหาที่นํามาถามแล้วก็นาํามาาขในที่นี้ก็เป็นปัญหาธรรมะปฏิบัติโดยตรงแล้วก็ในช่วงนี้ญาติโยมสาธุชนก็มาปฏิบัติมากแต่ดูว่าปีนี้ก็มีนักปฏิบัติคือญาติโยมที่มาปฏิบัติมากเป็นพิเศษ ดูที่คณะหวัดมหาธาตุก็มีญาติโยมมาปฏิบัติกันมากคือมีญาติโยมมาปฏิบัติไม่เว้นแต่ละวันจนกระทั่งที่ไม่พอที่จะรับนักปฏิบัติตามธรรมดานักปฏิบัติก็รับได้ประมาณทักสิบสิบเจ็ดสิบแปดคนแต่ว่าอยู่ถึงยี่สิบสามสิบคนแล้วก็มีนักปฏิบัติมาจากสมุทรสงคราม ราชบุรีแล้วก็มาจากจังหวัดประจวบคีลิขัน์เนี่ยก็มาเพิ่มขึ้นดีโดยอาจารย์สุพง์เมสว่างได้นํามามาปฏิบัติที่คณะห้าคือปฏิบัติเพื่อจะเอาหลักปฏิบัตินี้และศึกษาธรรมะเอาหลักปฏิบัติที่ปัฒนากรรมฐานนี้ไปเผยแพร่ไปสอนแก่นักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนอันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านสาวุชนผู้ใจบุทั้งหลาย การปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่สําคัญมากาพ,าพราะพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงสอนได้ทรงประกาศพระศาสนาก็เน้นหนักไปในเรื่องปฏิบัติเนี่ยเป็นประการสําคัญดังนั้นการปฏิบัติศีล mm hmm. ส,สมาธิปัญญาเ,าเรียกว่าปฏิบัติตามอริยามรรคมีอ,องแปดเนี่ยเป็นทางตรงเป็นทางเพื่อที่จะนําไปสู่สุคติภูมิและพระนิชฐานเพระมรรคเนี่ยแปลว่าทาง แปลว่าทางถ้าเราจะไม่ถึงพระนิพพานก็ไปสู่สุคติภูมิคือสวรรค์และมนุษย์ถ้าเราปฏิบัติจนกระทั่งทํากิเลสอาสวะให้หมดไปหรือกําจัดกิเลสอาชมะให้หมดไปได้เราก็ถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นทางมีองค์แปดนี้พระพุทธเจ้าทิงสอนเป็นการแรกเป็นการแรกที่สอนเบญจวัครีมามวัตทีนานั้นเป็นเรื่องที่สําคัญมากพระพุทธองค์เนี่ยจึงเน้นหนักนในเรื่องปฏิบัติเป็นประการสําคัญเอาละ ท่านสาธุชน,นทั้งหลายวันนี้เราจะได้มาฟังปัญหาธรรมอีกก็จะอรณนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อรพ,พ,พระเกศติทิโมเนพระอาจารย์ใหญ่บายิปนาธุระให้แก้ในเรื่องธรรมะภาาปฏิบัติพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับว่าวันนี้เก้ากับผมก็จะได้นํานเอาปัญหาธรรมที่ญาติโยมถามด้ถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อจากต่างจังหวัด หลวงพ่อก็ได้แก้ไปถึงข้อที่เก้าแล้ววันนี้ก็จะได้ขออดนาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อแก้ในข้อที่สิบต่อไปข้อที่สิบถามว่านั่งบริกรรมภาวนาพองหนอยุกหนอไม่ถูกเพราะเป็นบัญญัติควรจะนั่งอยููเฉยๆปล่อยใจให้สบายสบายจึงจะเป็นประมัดและจึงจะถูก คือให้รู้เฉยเฉยไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวนาอะไรทั้งสิ้นนี่นะครับปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วครับเพราอัตนาครับออญาติโยมสาธุชนผู้ใจวุน่นลายปัญหานี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นก็ต้องตอบภาคปฏิบัติและภาคประหยัดด้วยผสมการคือมีปัญหาขึ้นดามขึ้นมาจากญาติโยมผู้เป็นนักปฏิบัติสงสัย ว่านั่งบริกรรมภาวานาพองหนอยุบหนอไม่ถูกเพราะเป็นบัญญตัติควรจะนั่งอยู่ดูนั่งอยู่เฉยๆปล่อยใจให้สบายๆจึงจะเป็นปรมัตดแล้วก็จึงจะถูกด้วยคือให้รู้อยู่เฉยๆไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวานาอะไรทั้งสิ้นนี่คือปัญหาที่ถามนนี้ก็ต้องย้อนกลับปัญหาเนี่ย ท่านพระครูเข้าใจอย่างไรคําว่าปรมาทกับบัญญัตินี่มันต่างกตรงไหนครับปรมตทบัญญัติเอาบัญญัติก่อนอะไรเป็นบัญญัติครับอะไรเป็นปรมัตทต้องทํำของเข้าใจนี้เสก่อนตาปนบัญญัติคืออะไรปรมัตทคืออะไรต้องแกปัญหานี่สิ่งที่สมมติเรียกขึ้นมา ส,สิ่งที่ไม่ใช่โูคนามหรือว่าไม่ใช่ปรมัตสิ่งเหล่านั้นก็เป็นบัญญัติสิ่งที่ชาวโลกสมมุติเรียกร้องกันสืบสืบมาใช่ไหมครับผมเช่นพระพระครูประัดพนมอย่างนี้เป็นบัญญัติไหมอันนี้ก็เป็นเป็นบัญญัติครับผมเป็นบัญญัตินาฬิกาอย่างนี้เป็นบัญญัติไหมเป็นบัญญัติเออพระเทพสิทธิมนีอย่างนี้เป็นบัญญัติไหมเป็นบัญญัติรับนี่เรียกว่าสิ่งที่ชาวโลกเรียกร้องกันสืบสืบมาเป็นบัญญัติท้งนั้นทีนี้ปรมัตละ ไดแกอะไรปรมาทก็ได้แก่ของจริงๆนะครับผมปรมัตถธรรมสี่<ะ>นี่เรียกว่าของจริงๆของจริงๆของที่มีจริงๆรใช่ไหมปรมตถะปรมะอัตตะของที่มีประโยชน์จริงๆงของที่มีอยู่จริงๆเรียกว่าปรมัาทอย่างนั้นปรมถ์กับบัญญัติบัญญัติกับสมมตินี่มันอันเดียวกันใช่ไหม มันยัดก็ดีสมมติก็ดีอันเดียวกันมันยัดสิ่งที่ชาวโลกเรียกร้องกันสืบมาสมมุติสิ่งที่ชาวโลกรู้กันสืบ,สบมาเรียกว่าเป็นบัญญัติหรือเป็นสมมุติอันเดียวกันอันนี้เป็นของที่ยังไม่แน่นอนแน่นอนในขณะที่เขาตั้งชื่อเป็นพระครูหลัดพนมอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ถ้าเลื่อนเป็นเจ้าคุณก็เป็นเจ้าคุณได้ใช่ไหมชื่อเปลี่ยนไปแล้วอันนี้คือย,ยังจริงไม่จริง จิงยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เอาชื่อนายปรีชาอยากจะเปลี่ยนเป็นนายสามารถก็ได้ในขณะที่ก็ตั้งชื่อว่าปรีชาหนกัก็จริงจะเรียกสามารถไม่ขานเพราะไม่ใช่ชื่อสามารถแต่เมื่อเปลี่ยนเป็นสามารถแล้วจะต้องเรียกว่าสามารถนนี้เขาเรียกว่าบัญญัติคือจริงยังไม่จริงจริงหลอกๆพูดง่ายๆเพราะมันยังไม่แท้ส่วนประมัติจริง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 ไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีแก้ไข งงตัวประมัดจริงๆก็มีมีเท่าไรครับมีสี่หรือห้ามีสี่ครับประมัดรมสี่อะไรบ้างครับหนึ่งจิจสองเจตสิกสามรูปสี่นิพพานครับโยมฟังให้ดีนะก่อนที่จะตัดสินสน,นี่จิจเจตสิกรูปนิพพานนี่คือตัวประมรัดนี่ไอ้พองนอยุบหนอนี่พองกับยุบนี่เป็นรูปหรือเป็นนามท้องพองเป็นรูปหรือเป็นนามเป็นรูปับเป็นรูปท้องยุบปล่ะ เป็นรูปรูปนี่เป็นรูปปรมัดได้ไหมเป็นรูปปรมัดครับอ่าไม่นี่แปลว่าเพราะเป็นบัญญัตินี่มันเป็นปรมัดแท้ๆใช่ไหมในหลักอภิธรรมก็ปรมัตธรรมสี่กิจเจตสิกูปนี้ผ่านพองนี่มันเป็นรูปยบนี่ก็เป็นรูปรูปนี่ก็เป็นรูปปรมัดในขณะที่ว่าพองหนอนี่จิตมีไหมจิจก็มีครับผมอ่ากิตนี่เป็นปรมัตไหมจิจก็เป็นปรมัดครับผมในขณะที่ว่าพองหนอนี่เจตสิกมีไหม มีครับผมเจตสิกเป็นประมัดหรือไม่ใช่ประมัดเป็นประมัดครับผมอ่า so, นี่มันถ right. yeah, ูกประมัดธรรมมีสี่กิตเจตสิกรูปน right. yeah. okay. yeah. okay. okay. yeah. ิพานนะกิตก็ม okay. yeah. yeah, ีแล้วถูกประมัดไปหนึ so, ่งก็ทงแล้วนะรูปก็มีแล้วถูกไปสองก็ทงแล้วเจตสิกก็มีแล้วถูกไปสามก็ทงแล้วแล้วในขณะที่ว่าพองน้อนี่มีนิพานไหมมีครับผมอ่านนี่ว่านิพานอะไร ตทางคณิพาน,าน,านใช่ไหมเออแต่ทางอนิโรธตต่ทางนิพานาน,าน,นี่มันถูกปรมตถธรรมมดทั้งสี่แล้วแล้วทําไมจริงจะว่าไม่ถูกเอาเนี่ยเลโยมโปรดพิจารณาให้ดีนะจะตัดสินอะไรต้องดูให้แน่เส้าก่อนอ่าเพราะคําว่าประมาท่คืออะไรนี่เป็นต้นตอที่จะตัดสินคําว่าบัญญัติคืออะไร,ระมันปรมตทธรรมธรรมะท,ท,ที่มีจริงจริงมีอยู่สี่ในพระอภิธรรม ซึ่งเรียนกันอยู่เดี๋ยวนี้ทั่วทั่วไปมีออกสอบกันทุกปีด้วยวัดวัดธาตุเขาเรียนเต็มบริเวณโบสถ์นั่นแหละในต่างจังหวัดจะมาไปที่อุบลราชธานีก็มีสอบมีสอนกันปรมัติธรรมสีกิจเจตศิกรุปน,นิพานวัดเพลงวิปัสสนาก็ามีสอนหลายหนหลายแห่งชั้นแปดชั้เก้าสำนักสอนทั้งนั้นวัดระฆังโคศิตารามก็สอนกันอยู่เรียกว่าปรมัติธรรมสีทิมพ์เป็นเล่มโตมาเลยอ,อาจารย์กิติวัฒน์ก็กสอนบนตำหนักเลย ปรมตถธ,ธรรมสี่ก็คือจิตจะได้สี่รูปนิพพานพองหนอยุบหน้อนี่ถูกจิตด,ด้วยถูกรูปด้วยท้องพองนั่นแหะคือรูปท้องยุบนั่นแหะคือรูปนี่เป็นรูปปรมัตถูกปรมตทเป็นหนึ่งแล้วในขณะที่ว่าพองหน้อยุบหน้ออยู่นั้นใจเราก็รู้ผู้ทินรู้นั่นแหละจิตที่คนชไม่มีจิตก็ตายแล้วทั้งขณะที่ว่าพองน้อมหนอนั่นแหละจิตนั่นแหละเป็นคนนึกเป็นคนพอนาปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันมีโยนี่ก็เป็นจิตประมัโถูกไปแล้สองกระทงแล้วเจตสิกไอ้สติที่ว่าพองเนองก็เจตสิกแล้วไม่ใช่ตัวเดียวสัพภกิตะสัสราเจตสิกกี่ดวงหรออ่าสิบสามครับผมเออเกิดในขณะนั้นนะครับผมสั่งสิบสามดวงอ่ะนะดูสิเป็นปรมาเป็นเจตสิกขะนั้นใช่ไหมครับผมแน่ว่าพองเนอนี่มันก็ถูกแล้ว ทั้งกิตทั้งกิจศิทกทั้งรูปทั้งนิพพานถูกมดถูกประเด็นเลยเพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่านั่งภาวนาพองหน้อยุบหนอไม่ถูกเพราะเป็นบัญญัติในตอบว่าถูกเพราะอะไรเพราะท้องพองท้องยุบนี่เป็นปรมัถธรรมทั้งสี่ข้อปรมัถธรรมมีสีกิจสิรกรูปนิพพานที่ภาวนาบริกรรมพองหนอนี่รูปท้องสี่พองท้องสีงงงง่ยุบเป็นรูปปรมตถกิต ที่รู้ว่าพองวายกเป็นจิตประมัดสติพร้อมทั้งสัพพะจิตตสรารจิตตะกิละอัญญสมาจิตติก์ที่เกิดกับจิตเหล่านี้ก็เป็นจิตสิกประมัดขณะที่โงดพองน้องมีองค์สามอาตาปีมีความตั้งใจสติมามีสติก็สัมปจนมีสัมปญญะอาตาปีสติมามสัมปญโนวินเนยโนเกอภิธาธุมาัส,สังานักปฏิบัติธรรม มีองค์ขคุณสาประการนี้จะละเสดได้ซึ่งความโลภควมโกคลงในอัตภาพนี้นี่เป็นบาลีในพระไตรปิฎดดกเพราะฉะนั้นปัญหาที่ฮานว่านั่งบริกรรมภาวนาพองหนอๆไม่ถูกก็เป็นอันตกไปทีนี้ควรจะนั่งอยู่อยู่เฉยๆปล่อยใจให้สบายๆจึงจะเป็นปรมัตาคนที่นั่งดูเฉยๆจะเป็นปรมัตาได้ไหมครับ ก็เป็นไม่ได้ครับเนอเฉยมันเป็นปรมาตมีอยู่นะเดยเฉยๆนี่มันเป็นโมหะใช่คือคำว่าปรมาตมก็คือปรมาตในที่นี้ก็หมายถึงกิจสิสกรูปนิพพานอันที่จริงที่ปล่อยใจอยู่เฉยๆมันก็เป็นปรมาตเพราะมันเป็นโมหะใช่ไหมในขณะนั้นสติไม่มีแต่อย่างนี้มันไม่มีสติ คนที่ภาวนาพองหนอหนอมีสติแต่คนนี้นั่งอยู่ยยเฉยใจลอยอนี่ก็เรียกว่าเป็นโมหะใช่ไหมครับผมเพราะขาดสติกำนดก็เป็นปรมัดเหมือนกันเป็นปรมัดแต่เป็นปรมัดเต็มไปด้วยโมหะใช่ไหมล่ะครับเออทำไมจึงว่าโมหะเอาเฉยนี่เป็นอุเบกขาเวทนาใช่ไหมครับผมเฉยนี่เป็นอุเบกขาเวทนาดังนั้นลักษณะของบุญและบาปจะเกิดทุกขเวทนาคือความสบายอิทธารมอารมณ์ที่ปรารถนาอนิจธารม อิทธารมหรืออติอิทธารมอารมณ์ที่ปรารถนาหรืออารมณ์ที่ดีและก็ดียิ่งเป็นเหตุให้เกิดสุขเวทนาสุขเวทนาก็ให้เกิดโลภะใช่ไหมค,คืออยากได้นะนโลภะ,ะก็ให้เกิดตัณหาตัณหาให้เกิดอภิชชาอภิชชาก็เกิดการล่วงละเมิดเรียกว่าอิชฉาวิจาอะไรอภิชาชาวิสมาโลภะเพราะฉะนั้นสายนี้ก็ไปเป็น ต,ตายด้วยจิตตรงนี้ก็ไปเป็นปเปรตอสรกายสายเขาต้องเดินไปอย่างนี้สายของกิเลสอนิถารมอิทธารม,อารม,อ,ารมอารมณ์ที่ดีที่งามให้เกิดสุขเวทนาสุขเวทนาก็ให้เกิดโลภะโลภะให้เกิดตัณหาตัณหาก็ให้เกิดอภิชฌาอภิชฌามันก็เกิดการอุปทา,านยึดมั่นถือมั่นตายด้วยจิตตรงนี้ไปเกิดเป็นปเปรตบาลีว่าโลเพนะหิเยโพเยนสัตตา อิทวิสยังนิโอปปัดชันติสัตว์ทางหลายตายไปเกิดเป็นเปรตและสุรกายเดือดอำนาจแห่งโลภะสายนี้ไปอย่างนี้ที่ในสายที่สองอนิจฐารมอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งามก็ให้เกิดปฏิฆะปฏิฆะให้เกิดโทสะคุณอยู่ในใจโทสะก็ให้เกิดอืมการก้าวล่วงวิติกรมะเมื่อการก้าวล่วงมันก็เป็นกายกรรมเป็นการทําชั่วทางกายแล้ว อันนี้ตายด้วยจิตเดวนี้ก็ไปตกนรกโทเสนหะิเยพุยนาะสตานี่ยังอปปุปปัตชนติจริงอยู่สัตว์ทั้งหลายตายไปตกนรกด้วยอำนาจโทสะเพราะฉะนั้นสายนี้ทุกขเวทนาให้เกิดขอโทษอนิธารมอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งามให้เกิดทุกขเวทนาคือความไม่สบายใจมันทุกขเวทนาก็ให้เกิดปฏิฆะมันก็ทบหัวใจปฏิฆะก็ให้เกิดโกธะ คือความคุนอยู่ในใจโกธะก็ให้เกิดโทสะคือจิตคิดประทุสะรจะต่อยจะตีจะดา่จะดาจะว่าเมื่อโทสะเกิดก็เป็นเหตุให้ล่วงละเมิดเป็นอติกามะก้าวล่วงออกมาทางกายทางปากเป็นกรรมชั่วแล้วสายกิจตรงนี้ก็ไปตกนรกทีในี้สายที่สามโมหะอุเบขาวเวทามัชตาารมอารมณ์กลางๆไม่ดีไม่ชั่วก็ให้เกิดโมหะ ให้เกิดอุเวขาเวทนาอเวขาเวทนาก็ให้เกิดโมหะเมื่อเกิดโมหะมันก,ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะไม่มีสติกำนดรู้ตายดยกิตตรงนี้ก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานทางเขาเดินอย่างนี้เพราะฉะนั้นนั่งดูอยู่เฉยๆไม่มีสติก็เป็นปรมาตถ์แต่ว่าปรมาตถ์ในที่นี้มันหมายเอ,อาโมหะโมหะมันเป็นตัวกิตติสิกมันเป็นอยู่เป็นโมหะเป็นปรมาตถ ไม่ใช่ไม่ใช่ปรมาตแต่ว่าปรมาติมันมีทั้งบุญและบาปจิตตสิกมีจิตี่เป็นอกุศลก็มีเจตสิิกเป็นอกุศลก็มีอฉะนั้โมหะนี่เป็นเจตสิิกเป็นเจตสิิกใช่ไหมครับครับผมเจตสิิกอะไรโมหะเจตสิิกเรื่องวิชาโมหะเจตสิิกใช่ไหมกเจติิกครับผมอ่าก็อวิชชาเดียวหรือเปล่าก็อวิชชานี่ก็กลายไปทางโลภะครับผมอืมอวิชชาอวิชชา อวิชชานครับเป็นโมหะครับเป็นโมหะนะแก่โมหะครับเออาวิชชาก็ดีโมหะก็ดีอันเดียวกันใช่ไหมแต่ถ้าอภิชชาเราเป็นโลภะนะผมอภิชชาเป็นโลภะอวิชชาเราเป็นโมหะนะรันคือบางผิดไปหน่อยครับครับใช่นี่ก็เรียกว่าไปเป็นไปไปฝ่ายโมหะเพราะฉะนั้นการจะนั่งดูเฉยเฉยปล่อยใจให้สบายสบายจึงจะเป็นประมาทแต่ว่าที่เฉยเฉยนั่นเป็นอุเบกขาวิถณตัวนี้เป็นโมหะ อุเบกขาเวทนามาจากมัชชตารม์คืออารมณ์กลางๆก็ให้เกิดอุเบกขาเวทนาเฉยๆเมื่ออารมณ์เฉยๆมันก็ให้เกิดโมหะเมืม่อเกิดโมหะต่อไปก็เป็นวิชาทิฏฐิจิดตรงนี้ก็ไปอบายเพราะฉะนั้นไม่เป็นปรมัาจริงแต่เป็นปรมัติตที่ประกอบไปด้วยโมหะแต่นี้คือให้รู้อยู่เฉยๆไม่ต้องบริกรรมไม่ต้องภาวนาอะไรทั้งสิน้น อการรู้อยู่เฉยๆเนี่ยเด็กยังไม่เดียงสาเขาก็รู้เราเอามือไปใกล้ๆปากก็รู้แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นวิปัสนาอันนั้นมันไม่ใช่เป็นการบริกรรมรู้กันทางนั้นสุน,นัขมีผู้ชายคนหนึ่งผัวกับเมียทะเลาะกันเลื่อยผัวจินเหล้าเมาเหล้ามาก็าม,ามาทะเลาะเมียก็ไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อช่วยอบรมผัวให้ดีฉันหน่อยเถอะ คือให้เลิกกินเหล้าหน่อยหลวงพ่อก็บอกเออพวกเธออยู่ด้วยกันก็ยังห้ามกันไม่ได้ฉันจะห้ามได้อย่างไรหลวงพ่อก็นึกอยู่ในใจจะต้องลองทดลองความรู้ทันดูสิมันจะแก้ได้ไหมวันหนึ่งท่านก็ให้เด็กไปซื้อเหล้ามาแล้วก็ซื้อนมมาสองคนวเมียวันดีคืนดีก็ไปหาหลวงพ่อเขาเคยไปบ่อยๆเป็นคล้ายๆเป็นลูกศิษย์ลูกหาใกล้คิดกัน หรือเคยถวายจตุปัจจัยธรรมะแก่ท่านเพื่อบุญกุศลวันนั้นสองคนผมเมียก็ไปพอไปน้องพ่อก็ตอนรับปฏิสันฐานสามสุขทุกข์สามสุขทุกข์ของคนของคนผลเมียนั้นเสร็จแล้วน้องพ่อก็ได้โอกาสเอาไอแ้แจ๊ะเอ้ยเอาเหล้ามาอาจารย์มาก็เปิดขวดเหล้าลินเหล้าใส่จานเอาเรียกไอ้ด็อกคือนักของท่านมา มันก็กระดิกข้างเข้ามาไกลๆเอ้าเดิมเล่ามันไม่เดิมเลยทำอะไรก็ไม่เดิมดมดมดมเสร็จมันก็หนีนี่แสดงว่าหมาตัวนั้นมันมีรู้ไม่ใช่ไม่รู้เลยตามันก็เห็นจมูกมันก็มีดมดูแล้วรู้นี่มันก็รู้อยู่เฉยๆถ้าอย่างนี้เป็นกรรมฐานได้มันไม่ต้องภาวนามันก็น่าจะสําเร็จโสดาแล้แล้วตอนหลังหลวงพ่อให้เขาเอานมมาเปิดใส่จานมันเลียเกล้งเลยเอหลวงพ่อเลยบอก พูดขึ้นมาว่าเอ้ยหมานี่มันไม่ดื่มเหล้าเนาะหมาประเทศไหนบ้างที่มันดื่มเหล้าหมาไทยไม่เอาแน่ท่านก็พูดแค่นี้นะ่ะได้เวลาก็คุยเรื่องอื่นไปสองคนผมกบกราบบ้านเลิกเด็ดขาดแล้วไม่เอาแ้วดื่มเหล้าไม่เอาแล้วนี่อย่างนี้แหละเขาก็รู้สุนัขก,ก็รู้คนที่อยู่นั้นก็รู้ดูอยู่เฉยๆถ้าเพียงแค่นี้เป็นกรรมฐานไน้มันก็น่าจะสําเร็จกันหมดบ้านหมดเมืองแล้วเราไปจา่ายตลาดดูปลา ดูเนื้อหมูเนื้อไก่ดูผักเราจะอะไรไปทํากับข้าวในวันนี้เลือกแล้วเลือกยีก,ก็ดูอย่างนี้ก็ดูอยู่เฉยๆแล้วถ้าหากว่าเป็นกรรมฐานมันก็น่าจะสําเร็จกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาที่อยู่อยู่ดูอยู่เฉยๆปล่อยใจให้ว่างๆอย่างนี้เราไม่ใช่กรรมฐานดูด้วยอํานาจโลภดูด้วยอํานาจโมหะดูด้วยอํานาจทิฏฐิ ดู้วยอำนาจพิตกดูโดยอำนาจพิจารณ์ท่านเรียกว่าญาณคติธรรมสติก็มีแต่เป็นมิจฉาสติเหมือนกับคนตกเบ็ดเขาก็รู้ว่าปลาจะกินเบ็ดหรือไม่กินถอยปลาถอยเบ็ดของเขากระติกกระติก,กลงจมน้ําบ่องพูขึ้นบังนั่นแหละปลามันไม่กินเยหยื่อข้างล่างแล้วเขาก็กระตุกสายเบ็ดทับขึ้นมันก็ติดปลาขึ้นมาได้เขารู้ไม่ใช่ไม่รู้รู้ด้วยสติสติสตัวนี้เป็นสติที่ทําบาปท่าเรียกว่ามิจฉาสติ ไม่ใช่สัมมาสติส่วนผู้ที่นั่งบริกรมรมภาวนาพองหน่อยอยู่หนอนี้เรียกว่าสัมมาสติเป็นส,มมสติในมักแปดเพราะฉะนั้นจึงต่างกันญาติยโยมผู้ใจบุญหายโปรดสังเกตใายละเอียดนะถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะแล้วคล้ายๆจะว่า,านั่งดูอยู่เฉยๆมันสบายไม่ต้องภาวนาอะไรเนอะนอกว่าถูกแล้วเนี่ยจะเข้าใจอย่างนี้นะอันนี้มีคนเข้าใจผิดมากอยู่เพราะวันหนึ่ง อาตมาไปจังหวัดขอนแก่นไปอำเภอโพวย่างมีมาหาอ์หนึ่งกับโยมคนหนึ่งถามว่าอาก็นั่งดูอยู่เฉยเนี่ยมันเป็นกรรมฐานไหมกระฐานย้อนกลับว่าเอาทงให้ดูทงที่แขวนอยู่สลาเนี่เห็นไหมเห็นเมื่อเราดูอยู่เฉยไม่ต้องภาวนาว่าเห็นหนอหรือสีแดงก็ว่าสีแดงหนอไม่ได้ภาวนาเป็นกรรมฐานไหมเขาบอกว่าเป็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกว่าดิฉันเที่ยวมาฉันก็รู้อยู่ เขี้ยวเฉยๆไม่ต้องภาวนาว่าเคี้ยวหนอเนี่ยเขาก็ว่าเป็นกรรมฐานไหมบอกว่าไม่เป็นเขาบอกว่าเป็นถ้าอย่างนั้นโยมเนี่ยเคี้ยวหมากมากี่ปีผู้ที่เคี้ยวหมากจากเคี้ยวหมากนี่โลภะใช่ไหมใช่เนี่ยเนี่ยโลภะยังยังกลางนะคอเห็นหมากแล้วอยากเคี้ยวหมากนี่เป็นโลภะยังกลางเป็นกิเลสยังกลางพอมือคว้าหมากมาพับเข้าเข้าปากเคี้ยวชับชับชับนี่แหละเป็นกิเลสอย่างหยาบเรียกว่าโลภะอย่างหยาบแล้ว ถ้ายอย่างนั้นการที่โยมเคี่ยวหมากมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยแต่มันเป็นสติเป็นกรรมฐานได้ถ้าโยมก็เป็นภา,าระนานแล้วใช่ไหมแต่อย่างนี้เป็นเลยอย่างยังไม่เป็นกิเลสยังเต็มกระบุงอยู่เออถ้าหากว่าดูอยู่เฉยๆเคี่ยวหมากก็เชี่ยวยเฉยๆไม่ภาวนาเป็นกรรมฐานได้คนที่กินหมากมานานปีมันก็น่าจะกิเลสหมดแล้วแต่นี้ยังอยู่เพราะฉะนั้นจึงเป็นไม่ได้ถึงจะทำอย่างไรก็เป็นกรรมฐานไม่ได้ เพราะขาดการพิจารณาท่านเรียกว่าปริกรรมภาวนาอุปจารภาวนาอัปปนาภาวนาภาวนาเหล่านี้ทิ้งกันไม่ได้ทิ้งอะไรก็ไม่ใช่เป็นกรรมฐานแม้ผมบนหัวที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไทยก็ตามที่จะบวชเป็นเนนที่จะบวชเป็นพระพระอุปชาจะต้องสอนกรรมฐานห้าก่อนพระพุทธเจ้าก็สอนสาวกของพระเจ้าก็สอนเรียกว่ามูระกรรมฐานกรรมฐานดั้งเดิมมีตั้งแต่ สมัยพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่แม้พระพุทธเจ้านิพพานแล้วก็ต้องมอบให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้เป็นอุปชาสอนกรรมาฐานทั้งห้าเรียกว่าตะจะปัญจก,กะกรรมาฐานกรรมาฐานมีหนังเป็นทีห้าพระเนนทุกรูปจะเป็นใครก็ตามมาจากตระกูลไหนก็ตามก่อนจะบวชเป็นสัมณเนรก่อนจะบวชเป็นพระพระอุปชาจะต้องให้วางไกไว้ก่อนและต้องสอนกรรมาฐานห้าเจสาโรมานาขาทันตาตะโจให้ว่าตาม เสร็จแล้วกว็ทิะว่าตะโจทันตานขาโลมาเจสาเป็นอนุรมและปฏิลมอยู่อย่างนี้จนคล่องเจสาคือผมอยู่บนหัวโลมาคือขนอยู่ตามตัวนขะาเล็บมือเล็บเท้าทันตาหนังห่อหุ้มรอฟันในปากตะ,ตะโจหนังห่อหุ้มร่างกายอันนี้เรียกว่ากรรมฐานห้าพระพุทธเจ้าทุกองค์ไม่ละพระอรหันทุกรูปท่านจะไม่เว้นท่านจะต้องใช้กรรมฐานนี้เป็นบาตรสะกอนเพื่อให้ได้ฌานดังนั้น จึงต้องภาวนาเจสาเสานึกถึงผมบนหัวไม่ภาวนาก็ไม่เป็นถ้าหากว่าเจสามีอยู่บนหัวเป็นกรรมฐานได้ทุกคนก็มีผมแล้วเมื่อก็ต้องเป็นพระโสดาสิกขาหรือต้องในชานห่อเหินเดินอากาศแต่แวแต่น,นี้ไม่ได้ก็เพราะขาดการพิจรารณาขาดการบริกรรมท่านให้บริกรรมว่าเจสา,จสานึกถึงผมบนหัวโน,น้น วิตกยกจิตขึ้นสู่ผมบนหัววิจารใจวนรอบอยู่กับผมบนหัวแล้วจะเกิดปีติคือความอิ่มใจแล้วเกิดความสุขสบายเอกะกะตาดิ่งอยู่กับผมบนหัวอย่างนี้เรียกว่าไดบ้บรรลุปฐมฌานเมื่อไดบ้บรรลุปฐมฌานแล้วจึงจะเอาปฐมฌานเป็นบาดต่อวิปัสนาจึงจะไปสู่มรรคผลิพพานได้ดูสิขนาดผมอยู่บนหัวแท้แท้ท่านยังให้ภาวนา เรียกว่าปริกรรมมาภาวนาทุกอาจารย์จะต้องสอนอย่างนี้ดังนั้นการไม่ภาวนารู้อยู่เฉยๆจึงเป็นความเข้าใจผิดเพราะรู้อย่างนั้นเป็นลักษณะของญาณคติธรรมทั้งห้าซึ่งมีลักษณะคล้ายกันกับ uh, ตัวธรรมะโมหะนี่ไม่ใช่ไม่รู้รู้ดีที่สุดที่ว่านั่งดูอยู่เฉยๆนั่นแหละดูด้วยอํานาจโมหะแล้วก็ด้วยอํานาจโลภะ ด้วยอำนาจทิฏฐิด้วยอำนาจทิตกด้วยอำนาจวิจารไม่ใช่ด้วยอำนาจสัมมาสติในมรรคแปดจึงเป็นนั้นว่าข้อนี้เป็นความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องจึงทบทวนปัญหาอีกครั้งหนึ่งนั่งปริกรรมภานาพองน้อมหนอนี่ถูกปรมัตถธรรมถูกทั้งกิตถูกทั้งกิตสิกถูกทั้งลูกและถูกทั้งนิพพานเรียกว่าตัดทางคนิพพานส่วนการนั่งอยู่อยู่เฉยเฉยไม่ต้องภาวนาอะไรนั่นเป็น ลักษณะของยานคติธรรมทั้งห้าคือเป็นลักษณะของโมหะเป็นลักษณะของโลภะเป็นลักษณะของทิฏฐิเป็นลักษณะของวิตกเป็นลักษณะของวิจารอันนี้กิเลสเข้าได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจึงฉเฉลยว่าการที่นั่งอยู่เฉยๆปล่อยใจให้สบายๆไม่ใช่วิปัสนาเป็นลักษณะของธรรมดาธรรมดาการฉเฉลยปัญหาในวันนี้ การไขปัญหาวันนี้ได้ข้อเดียวสมควรเจเวลาแล้วก็ขอ,ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้โดยอำนาจคุณภระสีรัตนไตรยัยอธิสัยบุญยเขตขอท่านสาธุชนผู้ใจบุญถลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศโโกภยัยเจริญด้วยอายุวันณะสุขภะละปฏิพานธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิดด้วยกันทุกท่านเถิด